วัสดีจ้าทุกคนแม่ตู่มีหยังมาเอ่อภูมิใจนำเสนอ หรือสิว่าอวดก็บ่ซีเรียสนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่ แม่ตู่ได้หยังมาอวด มักทุเรียนทุกคนประคบประหงมปัวเอาว่าแม่นลูกน้อย แม่ตู้ปลูกหลายต้นเด้ทุกคนปลูกหลายต้นเลยแต่ว่า เธอออกเธอรอดแค่ต้นเดียวนะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้จะให้เบิ่งนะคะ เธออยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ไอ้ใบมันก็สิไหมแน่ใบไม้ไหมแน่ใบบ่ไหมแน่นะคะ ซึ่งเป็นหมอนทองแน่นอน แต่แม่ตู้บ่มั่นใจว่าเป็นหมอนทองภูเขาไฟหรือว่าหมอนทองแนวอื่นหมอนทองจงจันทร์อิหยังก็บ่ฮู้เนาะผู้ใดฮู้ก็บอกแม่ตู้แหน่แม่ตู้ปลูกหลายรอบแต่มันเกิดต้นเดียวนะทุกคนโอ้แม่ตู้ ประทับจืดอยากนำเสนอเดี๋ยวอีก สองสาม ปีมากินบักทุเรียนนำแม่ตู้เด้อเดี๋ยวนางให้มันตรงๆกัน ยอดอยากอวดบักทุเรียนอะไรก็ได้อะ เนี่ย ยอดมานี่ตอนนี้มีอยู่สามกิ่งจ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่งเนาะ นี่ นี่ เนี่ยได้สามกิ่งหนึ่งสองสาม นะคะ นี่กับใบกะใบกะงามพ่อใดอยู่ทุกคนพ่อใดอยู่ ตอนนี้จักประมาณจักหาสิบเซนนี่ล่ะเบิ่งทรง แต่ว่ากะ แม่ตู้บ่มีปุ๋ยใส่นอกจากจะเป็นไอ เปลือกไข่นะคะทุกคน นี่แม่ตู้ อยากเอาปุ๋ยอยู่แถวนี้มาใส่ปุ๋ยน้ำเนาะเดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่ง บ่ฮู้มันสิใส่ได้บ่อันนี้เพิ่นบอกว่าไนโตรเจนพะนะร้านเพิ่นบอกไนโตรเจนแม่ตู้ก็แบ่งมานี่นะ เนี่ยน้ำดำๆมาใส่กับน้ำซึ่งแม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลเนาะก็คือว่าบ่อยากให้มันตายเนาะบ่อยากให้มันตายคือว่าเฮาประคบประหงมมันแล้วจังซี่นะทุกคนแม่ตู้ก็อยากให้มันอ่ายืนนำแม่ตู้เนาะเพราะว่า มันบ่แม่นว่าสิปลูกกันได้ง่ายๆนะทุเรียนต้นหนึ่งอยู่ต่างประเทศนี่นะ แม่ตู้ก็กะว่าสิเอามาเซ็ต <laughs> เธออยู่แต่ในบ้านแหมทุกคนโอ้ยประคบว่ามันปัวปัวเอามาแม่นลูกน้อยแหม ปกติแม่ตู้สิมีไอ้ มีแปรงนะทุกคนมีแปรงเนาะ มีแปรงขัดบัดนี้พอตู้จักเอาแปรงแม่ตู้ไว้ไสบุ ก็เลยสิเอากระดาษทิชชู่นี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ตู้สิบอกปัญหาของแม่ตู้ว่ามันมันเป็นอันใดคือว่าปลายใบมันไหม้นะทุกคน แต่ก็คือว่าเนาะขนาดอันอันใดที่มันอยู่ในสวนเพิ่นก็คือสิบ่ได้มาเช็ดใบมันดอกเนาะแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้อยู่ในสวนน่ะนะ เราอยู่ไอ้ในในเรือนเนาะ เราอยู่เมืองหนาวน่ะทุกคน แต่อยู่ในสวนอยู่จงอยู่จันนี่ เพิ่นถูกน้ำฟอกน้ำฝนกะ ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ แม่ตู้ก็บ่อยากให้เธอตายม้อยละแม่ง เดี๋ยวแม่ตู้สิให้เบิ่งไอ้ไอ้ใบมันน่ะว่าเป็นหยังมันคือเป็นทรงนี้แม่ตู้จะเด็ดจักอันหนึ่ง ปลูกยากเนาะทุเรียนนี่แม่ นี่แม่ทุกคนมันชอบเป็นแบบเนี้ยปลายใบมันจะ ปลายใบมันจะแหม นะคะ ซึ่งแม่ตู้กับพยายามอุ้ยเดี๋ยวแม่ตู้สิเด็ดจากอันดอกอือเด็ดโลด นี่ทุกคน แม่ตู้ก็สิย่ำพยายามหาคำตอบไปหาเบิ่งใน YouTube ของเอ่อหลายๆคนเพิ่นก็เพิ่นก็มีปัญหาแบบนี้จังซี่นะ ซึ่งแม่ตู้ก็จักสิแก้ปัญหาจั่งใดเนาะเพราะว่าแม่ตู้ปลูกใส่กระถางจังซี่เนาะ เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเป็นเนี่ยเห็นปะ เริ่มเป็น อันอันก้อนที่ตายนั่นก็ อันนั้นก็เป็นอยู่แต่แต่เธอเธอบ่รอดอันนี้เธอรอดอ่ะนะ แม่ตู้ก็เลยอู้แม่ตู้กรี๊ดมากเลย ใบแหมใบเหิมจังซี่ ยังว่าอ้าวสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะเนาะ เกษตรกรอันทุเรียนนั่นเพิ่น ว่าจั่งใด ให้แก้ปัญหาจั่งใดบอกแม่ตู้แหน่เด้อผู้ใดรู้ <coughs> เนี่ย เดี๋ยวแม่ตู้สิพรวนดินเธอจักหน่อยอาเบิ่งทางล่างนี่เอานี่แม่ตู้สิพรวนดินมัน อ่ะ บ่อยากไปมาถืกเธอแห้งเนาะย้านเธอเป็นไปทั่ว เอ้ยอย่าเป็นอันใดเด้อ ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยน่ะทุกคน ทุเรียนเธอบ่ชอบอัน บ่ชอบให้น้ำขังเนาะ ไม่ได้กินดินขึ้นมาเลยอ่ะดินมันมันมัน ซึ่งแม่ตู้บ่ได้ใส่สารเคมีอีหยังเลยนะทุกคน อยากให้เธอในต้นต้นก็สิประมาณเนี่ย ประทับจืดแห้งหลายโอ้ยเนาะ อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนต้นทุเรียนนำแม่ตู้เนี่ยกว่าสิปลูกได้กว่าสิประคบประหงมได้ ว่ามันสิตายถิ่ม มื้อนี้ก็เลยเอาออกมาใส่แดด บ่ได้ออกมาใส่แดดหรอกเพราะว่าถ้าเธอเธออยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านก็อยู่แดดแดดพออยู่แล้วนะทุกคน แม่ตู้เลยโอ้ตาย อยากให้มันรอดปลอดภัย ทุกคนคิดว่าแม่ตู้ควรที่จะเปลี่ยนอัน เปลี่ยนกระถางใหม่บ่เดี๋ยวแม่ตู้สิเปลี่ยนกระถางใหม่อยู่ ให้มันต้นใหญ่กว่านี้ก่อนสิเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่เลยบัดนี้ก็สิแบบว่าให้มัน ให้มันใหญ่ตลอดไปเลยนะกระถางบักใหญ่ๆใหญ่ๆเลย อันเพราะว่าอยู่บ้านเฮาเนาะทุกคนเพิ่นก็มีเอ่อ มีเอ่อปลูกปลูกใส่อันเข่งแหมทุกคนปลูกใส่เข่งใหญ่ๆเลย แม่ตู้ว่าโอ้เข้าท่าเนาะ คันแม่ตู้มีบ้านใหญ่กว่านี้แม่ตู้ก็อยากเฮ็ดเนาะแล้วแต่ว่าเฮาก็พื้นที่เฮาจำกัดนะทุกคน แล้วเราสังเกตเบิ่งนี่มันสิมันสิต้องมียางอิหยังอยู่นำยอดมันดูทุกคน แปลกอะหรือว่ามันเป็นแบบนี้เองก็บ่จักเนาะ เนี่ยมันเป็นยางอันใดดู บ่มีกลิ่น เนี่ยมันเป็นยางทุกคน ยาง ยางแบบเหนียวเหนียวอ่ะ ตาม ตามใบ ตาม ตามขั้วใบ ตามขั้วใบนี่ ขั้วใบนี่ เนี่ย ขั้วใบใช่ไหม อันนี้มันก็สิแตกออกมา ยังว่าโอ้ ได้สอง ได้สองกิ่งล่ะ <laughs> สิต้องจัดที่ให้เธอ เพราะว่าเธออยู่ใกล้ต้นบักกูดนะทุกคน ดูระหว่างต้นบักกูด ต้นพะอีหุ่ม แล้วก็ต้นบักขาม ทุเรียนนี่อยู่ระหว่างกลาง เพราะว่าหน้าหนาวแม่ตู้สิบ่อยากให้ถืก ให้ถืก อ่า เอ่อ ถืกลม ถือว่าถืกไอหนาวน่ะ ย้านเธอเป็นไปทั่วเนาะทุกคนเนาะ ย้านเธอตาย โอ้ ประทับจืด จ้ะทุกคน ใบยาวใบงามรวยสวยอยู่แม่ตู้เนาะ ก็ประทับใจน่ะ เพราะว่ากว่าเราสิประคบประหงมได้ ย้านเธอตาย ย้านเธอเป็นแนวใหม่เนาะ เนี่ย เบิ่งแล้วมันก็ เบิ่งแล้วมันก็ชื่นใจนะ ทุกคนมันชื่นใจเนาะ พวก ยังว่าโอ้ปีหน้าสิได้กินบักทุเรียนนำแม่ตู้เด้อทุกคน <laughs> พู้นส่วนอันพู้นก็บักเขือเทศพ่อตู้ใบใหม่ แต่ว่าเอาไข่แน่แล้วแหม แม่ตู้เอา เอาปุ๋ยสีดำเมื่อกี้นี่ใส่ อันนี้ก็คะน้าแม่ตู้ เอาเบิ่งคะน้าแถมไปพู้นแม่นเบิดตัวนั้น คะน้าแม่ตู้แม่นเบิดพู้น อะยะเลยปีนี้ ปลูกมันบักอย่างคักๆเบิ่ง กินให้มันเหยาเลยคะน้านี่ เบิ่งห่มสีแดงแม่ตู้ <laughs> ที่สังเกตบ่ว่าเวลาอั่นแม่ตู้มานั่งอยู่ทางหน้า ผิวสีแดงแดงแน่ บ่ว่าแนวกินก็สิเป็นแดงแดงแน่ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าอั่นห่มแม่ตู้มันสีแดงอะนะ เอาล่ะบัดนี้ อันนี้ปลูกใหม่แล้วนี่ทุกคน บ่ทันได้เกิดดอกมัน สามสี่มื้อหนึ่งแม่ตู้ปลูกไอ้ ผักชีซอยเนาะ นี่ล่ะปลูกใส่ ปลูกใส่ไอ้กล่องโฟมเนาะ ที่เฮามันน้อยอะนะ โอเคจ้ะทุกคน จากไปกับบักทุเรียนงามๆงามๆของแม่ตู้นี่แหละ บักหมอนทองเฮานี่ ปัวเอาว่าแม่นลูกน้อยวะ โอ้ย ไปก่อนเด้อจ้า บัดนี้เดี๋ยวจั่งมาพ้อนำแม่ตู้ใหม่ มื้ออื่นว่าสิมาผัดคะน้ากินใส่กุ้งแห้งน้อยๆ แล้วก็ใส่อันเม็ดอิหยังจักอย่างนี่แหละ เฟนเน่นเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเฟนเน่น เอาบัดนี้ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกับแม่ตู้เด้อจ้า หวัดดีจ้า